สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรสองตัวบน ประจำงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้มาดูสองตัวบนนะคะของ เอ่อสูตรแบบสามสิบหกชุดนะ สูตรนี้ก็ตัวเลขก็ค่อนข้างมากนะคะท่านผู้ชมแต่มันเดินค่อนข้างดีนะคะเราก็ต้องเลือกเอาไว้เนาะเดี๋ยวค่อยมาคัดเลือกอะไรต่างๆอีกรอบหนึ่งนะคะมี เอฟ ซี ขอมาอาจารย์ขออนุญาตวางก่อนเลยเนาะ เอ่อมาดูของ ของงวด ตั้งแต่งวดที่ออกสามศูนย์แปดนะคะท่านผู้ชมสามศูนย์แปด ตามนี้เลยเนาะสามศูนย์แปดอ่าไม่ต้องรีบนะคะใจเย็นๆเนาะ สามศูนย์แปดนะคะเดี๋ยวอาจารย์เปลี่ยนปากกาหน่อยนะในทีนี้ศูนย์แปดนะคะเข้าเนาะ เก้าเจ็ดเข้าศูนย์ห้านะคะเข้าอันนี้แล้วตรงหกเจ็ดนี่คือหลุดงวดที่หนึ่งนะคะ อ่าตามจริงแล้วมันเป็นสูตรระยะยาวนะคะเป็นสูตรแบบคล้ายๆอมตะอันนี้อาจารย์ทำตัวอย่างมาตั้งแต่แรกๆเลยนะคะก็คัดลอกมาเออไม่ไม่มากเท่าไหร่เนาะแต่ก็ลองลองดูนะนี่หลุดงวดแรกเลยนะคะเนี่ยอาจารย์เขียนว่าหลุดงวดที่หนึ่งนะคะ ตอนนี้เราก็มาดูตรง เอ่อตรงหนึ่งแปด แล้วก็เข้ามานะคะหลุดแล้วเข้าเลยเนาะแล้วก็มีหนึ่งเก้าก็เข้านะคะ สี่สองก็เข้านะแล้วก็หนึ่งสองแล้วก็เก้าหกนี่เฉพาะหน้านี้นะคะมีทั้งหมดเก้างวดหลุดไปหนึ่งงวดอ่ะต่อมาเรามาดู อาจารย์เอามาเปิดข้างนอกนะเดี๋ยวมันโดนกล้องนะคะตอนนี้เรามาดู งวดที่สิบต่อเลย งวดที่สิบนะคะ ตั้งแต่งวดที่ออก เอ่ออะไรคะเนี่ยแปดศูนย์เจ็ดเนาะเนี่ย เข้าอีกนะคะเอองวดที่สิบเอ็ดก็หนึ่งเจ็ดเข้านะงวดที่สิบสองก็ศูนย์ห้านะคะเออเหมือนงวดนี้เลยเนาะงวดนี้ออกหกศูนย์ห้าอันนี้ออกสี่ศูนย์ห้านะคะนี่ศูนย์ห้าเข้านะคะแล้วก็เก้าสี่ก็เข้าตามปกตินะแล้วก็แปดสาม สามสองแล้วก็ศูนย์สามแล้วอันนี้จะหลุดเป็นงวดที่ อ่าอันนี้ อันนี้เป็นล่างนะคะล่างนะล่างหลุดนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าบนไม่หลุดนะศูนย์สามยังเข้าอยู่สามสองแล้วก็แปดสามนี่อ่ะหกเก้าแล้วก็ ต่อมาก็ศูนย์หกแล้วก็หนึ่งห้ามันก็ดูดูได้ทั้งบนและล่างเลยเนาะมันมีบางช่วงนะคะที่ล่างก็เข้าดีอย่างอย่างหน้านี้ก็ล่างก็ถือว่าเข้าดีนะคะหลุดไปแค่สองงวดเนาะ เออมันอาจจะดูได้ทั้งบนล่างแล้วแต่ใครชอบนะคะอันนี้อาจารย์จะอธิบายเรื่องบนก่อนละกัน อันนี้ถึงสิบแปดงวดแล้ว นะสิบแปดงวดนะ อ่าหลุดไปแค่งวดเดียวนะสิบแปดงวดนะยังงวดเดียวอยู่นะ ตามจริงแล้วสูตร เออสูตรแบบนี้หลุดไปจริงๆสามงวดแล้วนะคะนี่ค่ะ ต่อเรามาดูศูนย์หกเนาะ หนึ่งศูนย์หกนี่ศูนย์หกเข้าแปดเก้าเข้าศูนย์ห้าเนี่ยอันนี้ก็แปดศูนย์ห้าอีกเมื่อกี้สี่ศูนย์ห้า แปดศูนย์ห้างวดนี้หกศูนย์ห้าโอ้ศูนย์ห้าก็มาบ่อยนะคะท่านผู้ชมศูนย์ห้า เก้าสาม เก้าหก หนึ่งเก้าแล้วอันนี้หนึ่งหนึ่งนะคะหลุดเป็นงวดที่สองอาจารย์จะใช้ปากกาสีแดงเขียนไปตรงนี้ให้นะหลุดงวดที่สอง แล้วก็หนึ่งเจ็ดนะคะพอเข้ามางวดหนึ่งหลุดเลยนะคะท่านผู้ชมเนี่ยหลุดทั้งหมดเนี่ยสามงวดแล้วนะตั้งแต่งวดที่ยี่สิบแปดไปนะอันนี้ยี่สิบเจ็ดหลุดนะยี่สิบแปดไปนี่จะยังไม่หลุดเลยนะคะ ยี่สิบแปดยาวมาจนถึงเออสามสิบหกเลยเนาะ มันก็ต้องมีเข้าบ้างหลุดบ้างเพราะว่าอาจารย์ใช้สูตรเดิมนะคะไม่ได้เปลี่ยนสูตรเนาะ อันนี้เป็นสูตรอมตะนะคะสูตรเดิมเลยเจ็ดสามนะคะแปดเจ็ดสามเข้า เก้าศูนย์เจ็ดนะคะเข้าศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์หกกับศูนย์หกเข้าแล้วก็ศูนย์หนึ่งเก้าฮะหนึ่งเก้าเข้าคือมันอยู่คนละบรรทัดกันนะถ้าอยู่บรรทัดเดียวกันถือว่าหลุดเลยนะคะ มันก็มีหลุดบ้างใช่ไหมอย่างล่างนี่ก็โอ้โหหลุด หลุดเยอะเลยนะคะหน้านี้นี่หลุดเยอะ มาฟุกเข้าของงวดที่ผ่านมาของล่างเนาะนี่ค่ะ อันนี้แปดเจ็ดสองอ่ะสามศูนย์ล่างก็ไปเข้าแต่บนยังเข้าอยู่นะคะ บนนี่หลุดเพิ่งจะหลุดมาสามงวดสามงวดเองนะคะแต่ช่วงหลังมานี่เข้าตลอดนะ แล้วก็หกศูนย์ห้านะคะงวดที่แล้วศูนย์ห้าอยู่ตรงนี้เนาะเดี๋ยวอาจารย์ใส่สีก่อน หกศูนย์ห้า ศูนย์กับห้าก็อยู่ตรงนี้นะศูนย์แล้วก็ห้าถือว่าคนละบรรทัดกันนะโอเคอยู่เนาะ อันนี้ก็หนึ่งหกนะคะล่างอ่ะทำล่าง ควบมาให้อยู่แล้วนะคะ อ่ะให้ดูบนเป็นหลักแล้วล่างมันเพิ่งจะบางทีมันก็หลุดอย่างเก้าเก้าเนี่ยก็เข้ามาพอศูนย์เก้าสามศูนย์นี่หลุดไปนะ แต่บนเนี่ยจะยังไม่หลุดนะคะท่านผู้ชม มาลุ้นดูสำหรับงวดนี้นะคะ งวดนี้นะคะถอดสูตรออกมาแล้วคือได้เลขเดียวกันเลยนะคะท่านผู้ชมเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์เอาตามนี้เลยนะได้ล็อกเดียวกันนะคะอาจารย์บวกลบคูณหารอยู่ สามสี่ รอบนะคะกันการผิดพลาดเนาะแล้วก็นำมาวางให้ท่านผู้ชมเลยนะคะก็ตามนี้แหละ อันนี้นะคะนี่ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ วันที่ก็ของวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกหก ถ้ากรณีวันที่ถ้าอาจารย์เขียนผิดก็เพิ่มเติมให้นะคะ แต่ถ้าอาจารย์พิมพ์ผิดในหัวข้ออันนั้นสามารถเข้าไปแก้ไขได้นะ แต่อันนี้ถ้าเขียนลงไปแล้วแล้วก็เอ่อบันทึกเทปออกไปแล้วไม่ไม่สามารถแก้ไขได้นะคะ ตามวันที่นะบางทีก็มีอย่างใหม่ๆอยู่ก็อาจจะติดอยู่บ้างนะคะ ก็แก้ไขให้ด้วยนะคะ เป็นวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกหก แบบนี้นะคะ Me De Channel เนาะใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ ทีนี้เราก็มาดูนะคะ งวดนี้ใช่ไหมได้ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ มันจะไล่มาแล้วก็มาชนกันแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือตัวเลขของแต่ละบรรทัดเนี่ยนะคะ เราก็ต้องมาดูนะคะ อย่างสมมติว่า สาม สี่ อย่างเงี้ยถ้าเราชอบมันไม่ได้นะคะ อย่าง หนึ่ง อะไรคะ เอ่อ หนึ่ง สอง แบบนี้หรือว่า สอง สี่ อย่างนี้ หรือว่า อ่าถ้า เจ็ด เก้า อย่างเงี้ยได้นะคะ เจ็ด เก้า เพราะมันมี เก้า รับอยู่ข้างบนนะถ้า เจ็ด หก เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ อะไรแบบนี้นะเอา เจ็ด ศูนย์ ได้อยู่นะคะ เราก็เช็คแบบนี้เนาะเราทำมาจนชินเลยนะคะท่านผู้ชมนี่คือระยะการเดินก็งวดนี้เป็นงวดที่ สามสิบหก แล้วนะที่อาจารย์ทำตัวอย่างให้ดู สามสิบหก หลุดไป สาม งวดนะหลุด สาม งวดเขียนด้วยดินสอไว้ตรงนี้นะ แล้วก็ตัวเลขที่เข้านะ อาจารย์เช็คนะคะ เดี๋ยวดูของเก่านิดนึงเปรียบเทียบเนาะ ของเก่าในงวดที่ สามสิบห้า ใช่ไหมคะ สามสิบห้า อาจารย์ก็เช็คให้แบบนี้นะคะ ออกมาที่ หกศูนย์ห้า นะ มันจะมีตัวคู่ ศูนย์ห้า อยู่อยู่ตรงนี้นะคะ เฉพาะแนวที่เป็นสีส้มๆเท่านั้นนะ ที่อาจารย์ให้เสี่ยงโชคนะของงวดที่แล้ว แต่ไอ้ที่ดินสอขีดออกไปนี่ก็คือ เอ่อ ไม่ได้แต้มเท่านั้นเองนะ เหตุที่ถูกเพราะว่ามันแต้มมันยังเข้าอยู่นะคะ ถ้าแต้มหลุดตัวเลขที่อาจารย์วงกลมให้ก็หลุด แต่ไอตัวที่มานี่อาจจะเข้าแต่ไม่ทราบว่าจะเป็นที่ตัวไหนเนาะ ทีนี้งวดที่แล้วแต้มมันจะได้ตรงนี้นะคะ สามห้าหกศูนย์หนึ่งเจ็ด ออกมา หกศูนย์ห้า มันจะได้เป็นแต้มห้านะคะ ตัวนี้มันก็จะเข้าไปเนาะ เข้าไปที่ ศูนย์ห้า ใช่ไหม เอามันอยู่ที่ท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี นะคะ ใครชอบแนวทางของสูตรแบบไหนก็ตามสูตรนั้นนะ อาจารย์ก็จะพยายามค่อยๆวางให้ไปนะคะ แล้วก็อธิบายไปด้วยนะ บางครั้งเราไม่มีดวงเราก็ไปชอบในสูตรที่มันไม่เข้าแบบนี้นะ อย่างงวดที่ผ่านมานู้นเนาะ มัน มันเข้ามาที่แต้มใช่ไหม แล้วก็มีจับสามตัวให้ก็เป็นสามตัวตรงสามตัวโต๊ดไปเลยแบบนี้นะคะ เพราะสำหรับงวดนี้แต้มมันหลุดนะคะ ตัวที่เราคัดเลือกไว้มันก็เลยก็เลยหลุดไปด้วยนะคะ แต่ถ้าเป็นสำหรับสูตรนี้มันจะยังไม่หลุดนะ อันนี้มันแค่สองตัวนะคะท่านผู้ชม ไอ้ที่พูดถึงนะคือแต้มสามตัวนะ อันนี้สองตัวยังเข้าแล้วแนวทางแบบนี้ยังเดินอยู่นะคะ อาจารย์ก็เลยเอามาวางให้เนาะ หวังว่า เอฟ ซี และก็ท่านผู้ชมคงจะชอบนะ ใครชอบก็ช่วยกดติดตามนะคะ กดไลค์นะ เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะ เวลาอาจารย์ลงสูตรจะได้แจ้งเตือน ทีนี้เรามาดูสูตรแต้มสำหรับงวดนี้นะคะ แต้มอาจารย์จริงๆแล้วมีสองสูตรนะคะที่ค่อนข้างเดินดีแต่อาจารย์ไม่กล้าเอาไปกระทบนะกลัวหลุดนะคะท่านผู้ชมขอใช้สูตรเก่าก่อนละกันเนาะสูตรเก่าก่อนถ้าเกิดถ้าเกิดอีกสูตรหนึ่งนะคะมันเดินมาพอๆกันนะคะท่านผู้ชมถ้าเอามาชนกันเกรงว่าถ้าสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดไปก็จะเสียสิทธินะเราใช้สูตรเก่าก่อนดีกว่าไหมถ้าเกิดสูตรอีกสักงวดหนึ่งนะคะถ้าสูตรที่อาจารย์มีอีกหนึ่งสูตรนะมันเดินต่อนะ อาจารย์จะเอามากระทบให้มันจะเหลือแต้มน้อยลงอันนี้เราใช้แต้มสูตรมาตรฐานไปก่อนเลยเนาะ สำหรับงวดที่ออกตั้งแต่สี่หนึ่งเจ็ดมาเลยนะคะท่านผู้ชมตามนี้แหละ อาจารย์จะขอใช้สูตรนี้แหละนะคะ สูตรก็ค่อนข้างยาวนะแต่ว่าเดินค่อนข้างดีนะคะสี่หนึ่งเจ็ดนะคะศูนย์ห้านี่ไล่มามีเครื่องหมายถูกทุกงวดเลยนะคะก็ค่อยๆไล่มาเรื่อยๆอ่ามันมันก็ตามนี้นะมีทั้งหมดเนี่ย หกตัวนี้นะคะ ตั้งที่เห็นในจอนี้ตั้งแต่เก้าสาม เก้าหก หนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่งนะหนึ่งเจ็ด ห้าสองนี่ก็เข้านะคะเจ็ดสาม ศูนย์เจ็ดเนี่ยศูนย์หกก็แต้มหกแบบนี้นะหนึ่งเก้าแต้มศูนย์ ศูนย์สามแต้มศูนย์ เจ็ดสองแต้มเก้าแล้วเจ็ดสองก็แต้มเก้านะแล้วก็ศูนย์ห้านะคะแต้มห้ายังเข้าอยู่นะคะท่านผู้ชม ถ้า เอฟ ซี จะทราบว่าอาจารย์วางสูตรแต้มอันนี้หลายงวดแล้วนะคะไม่กล้าเอาไปกระทบนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวกลัวว่ามันจะหลุดอย่างน้อยเราไม่ถูกสามตัวเราถูกสองตัวก็ยังดีนะคะสองตัวข้างบนนะลองดูก่อนนะ เดี๋ยวเราหาหลักร้อยดีๆมาใส่เนาะ มาใส่แล้วก็ลองคัดเลือกตัวเด่นถ้าเรามีหลักร้อยแล้วเราก็สามารถคัดตัวเด่นได้ใช่ไหมคะถ้าถ้าเรายังไม่มีหลักร้อยมาแล้วเราคัดตัวเด่นอาจารย์เสียวมันจะหลุดยกเว้นนะคะตัวเด่นที่เป็นสูตรเยี่ยมนะคะท่านผู้ชมมันเข้านะเดี๋ยวเราเอามาเช็คดูเนาะ เดี๋ยวเป็นตัวอย่างนะคะอย่างเงี้ยค่ะสูตรเยี่ยมมันจะติด เออหกอยู่หลักร้อยใช่ไหมแต่ห้ายังคงอยู่หลักสิบเหมือนคู่ขวัญก็ก็เป็นเออห้าอยู่หลักหน่วยเนาะห้าอยู่หลักหน่วยหลักหน่วยอ่าสูตรแปลกสูตรอะไรพวกนี้นะเดี๋ยวค่อยมาเช็คเอ่อแนวทางของสิบหน่วยก็จะเป็นเยี่ยมกับคู่ขวัญนะคะนอกนั้นก็จะมาได้ทั้งร้อยสิบหน่วยเลยเนาะเดี๋ยวอาจารย์ค่อยค่อยทำให้นะคะเพราะว่ามันต้องใช้สมาธิในการบวกลบคูณหารนะคะท่านผู้ชมทีนี้เรามาดูของงวดนี้ อันนี้มันสุดสมุดแล้วนะออกหกศูนย์ห้านี่แต้มห้ายังเข้าอยู่เดี๋ยวอาจารย์ก็ย้ายไปอีกหน้าหนึ่งนะคะนี่มันตรงนี้มันก็คือยี่สิบห้างวดแล้วเต็มพิกัดแล้วนะเนี่ยจะอันนี้ก็คือยี่สิบสี่เนาะ เดี๋ยวไม่รู้ว่าอาจารย์ให้ตัวเลขไล่ไปหน่อยแล้วกันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบสองอ่ะ แล้วก็ยี่สิบแล้วก็อ่ะแค่นี้พอจะได้ทราบว่าเป็นนำ run number นะคะเอาทีนี้เรามาดูงวดที่เราจะใช้จริงเนาะ ตามนี้เลยนะคะ แต้ม แป๊บนะ หกศูนย์ห้า หกศูนย์ห้า ตรงสองมาอยู่ แป๊บนะ เดี๋ยวแป๊บ การเปิดมาผิดหน้า พัน อ่าอยู่ตรงนี้เลย มันมีแต้มแบบลักษณะสามตัวสี่ตัวก็เข้าอยู่แต่อาจารย์ไม่ใช้ดีกว่าเนาะกลัวกลัวแต้มเหล่านั้นหลุดนะเดี๋ยวพาให้เราจะไม่ถูกนะคะท่านผู้ชม เอาตรงนี้แหละ อันนี้เป็นงวดที่ยี่สิบห้าแล้วคราวนี้จะเป็นงวดที่ยี่สิบหกนะตามนี้นะคะท่านผู้ชมนี่ค่ะ งวดที่ยี่สิบหกอันนี้เลยเนาะ อันนี้แหละค่ะ ลบตรงนี้ออกเนาะ แป๊บหนึ่งเนาะเดี๋ยวอาจารย์นี่ออกก่อนนะ ตรงนี้แหละตรงนี้จะเป็นงวดที่ ยี่สิบหกแล้วกัน อาจารย์ขอเป็นสูตรนี้สูตรเดียวก่อนนะถ้าอีกสูตรหนึ่งของอาจารย์นะระยะก็ประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบห้างวดเหมือนกันเนี่ยค่ะแต่ยังไม่ได้ใช้มันเนาะกลัวมันหลุดนะคะท่านผู้ชมเอาเอานี้ไปก่อนเลยสองสี่ห้าเก้าศูนย์หกนะคะสองสี่ห้าเก้าศูนย์หกเนาะตรงนี้แหละจะเป็นงวดที่ยี่สิบหกนะ เหยียบนิดนึง นี่ค่ะ แต้มแต้มสองตัวบนนะหรือว่าแต้มรวมสองตัวบนสองสี่ห้าเก้าศูนย์หกนะอันนี้ระยะทั้งหมดก็คือยี่สิบหกงวดอาจารย์เขียนจำนวนงวดไว้ตรงนี้แล้วกันยี่สิบหกงวดแล้วนะคะ ยี่สิบหกงวดแบบจะยังไม่หลุดเลยนะคะ ก็ ก็ขอให้อย่าเพิ่งหลุดเลยแล้วกันเนาะเพราะว่ามันก็ต้องหกหลักนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เรามาเช็คตัวแรกตัวแรกเลยเนาะ เวลายังเหลือเยอะนะคะไม่ต้องรีบเนาะอันนี้อย่างเงี้ยนะคะตัวเลขที่มันได้เนี่ยอย่างเก้าห้าเนี่ยก็คือแต้มสี่นะคะเนี่ยแต้มสี่ เก้าหกแต้มห้านะเก้าเจ็ดก็แต้มหกเนี่ยนะคะท่านผู้ชมแต้มหกอยู่นี่เนาะ แล้วก็เก้าแปดเป็นสิบเจ็ดไม่มีนะคะเก้าเก้าเป็นสิบแปดไม่มีถ้าไม่มีมันจะไม่มีแบบทะแยงลงมาเลยมันจะเป็นเนี่ยอันนี้เก้าเก้าเป็นสิบแปดนี่นี่ก็เป็นแต้มแปดนี่หนึ่งเจ็ดก็แปดสองหกก็แปดสามห้าก็แปดเนี่ยโดนตัดออกไปหมดเลยนะคะเหมือนทำนองเดียวกันนะเก้าแปดนี่เป็นสิบเจ็ดนะแต้มเจ็ดจะไม่มีก็ถูกตัดออกไปหมดเลยนะคะแถวนี้ทั้งแถวเลย พอมาเก้าศูนย์เนี่ยแต้มเก้ามีมันก็จะมีทั้งแถวเลยนะคะแถวนี้อ่าศูนย์ศูนย์แบบนี้นะคะแถวนี้นะศูนย์ศูนย์ก็จะมีทั้งแถวนี้เลยนะ แล้วก็หนึ่งศูนย์เป็นแต้มแต้มหนึ่งนะคะแต้มหนึ่งจะไม่มีก็ถูกตัดไปหมดเลยนะคะแล้วก็สองศูนย์สามเก้าสี่แปดนี่ก็เป็นแต้มสองก็จะมีนะคะอยู่ด้านหน้านี่นะคะแต้มสอง แล้วก็เป็นสามศูนย์แต้มสามก็สี่เก้าเป็นสิบสามนี่ก็จะไม่มีถูกตัดออกไปและสี่ศูนย์ตัวสุดท้ายนี่นะคะก็จะเป็นแต้มสี่นะก็จะมีนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะ เช็คให้เนาะแล้วก็จะใส่สีให้เพื่อชัดเจนขึ้นนะ เออใครมีแต้มดีๆของตัวเองนะจะลองมาคัดเลือกเองก็ได้นะคะไม่ต้องเอาของอาจารย์ถ้าถ้าของของ เอฟ ซี หรือว่าของท่านผู้ชมแต้มดีๆนะคะอาจารย์คิดว่ามันน่าไปต่อเนาะระยะทั้งหมดสามสิบหกงวดนะหลุดสามงวดใช่ไหมอาจารย์ใส่สีก่อนนะจุดที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ชุดนะท่านผู้ชม งวดนี้เยอะนะ ยี่สิบเอ็ด ชุด นี่ค่ะ อาจารย์ก็เขียนไว้ตรงนี้เนาะ ยี่สิบเอ็ด ชุดนะคะ เนี่ย มีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ชุดนะ เราก็จะรอผลอยู่ก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวถ้า มัน มันมีวิธีการนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปดูของอะไรคะ เดี๋ยวเราจะย้อนกลับมาตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ อาจารย์ขออนุญาตไปคำนวณสูตรเยี่ยมหรือว่าสูตรคู่ขวัญอะไรแบบนี้นะคะ มันชอบมาที่สิบหน่วย เดี๋ยวเราก็สามารถเอามาคัดในนี้ได้ หรือว่าอันนั้นก็เอาไปจับเป็นคู่ท้ายได้อีกนะคะ เดี๋ยวคู่ คู่ไหนเป็นคู่ชนเราก็สามารถคัดเลือกได้ เอ่อ อีกรอบหนึ่งนะคะท่านผู้ชม มันจะน้อยลงไปนะ ของเก่านะมันได้ทั้งหมดกี่ชุดคะ สิบสาม ชุดเองเห็นไหม มันจะได้ไม่เหมือนกันนะคะท่านผู้ชม อันนี้ อันนี้ได้สิบสามชุดเห็นไหมคะ สิบสามชุดนะ ทั้งหมดเนี่ยทำเหมือนกันแล้วก็ แล้วก็ตัดด้วยแต้มนะคะ พอดีว่ามันโดนตัดไปค่อนข้างเยอะนะคะ สำหรับอันนี้ มันได้เยอะกว่านะ อันนี้ก็คือ อันนี้สิบสาม อันนี้ตั้งยี่สิบเอ็ดเนาะ ห่างกันเยอะเลยค่ะ หลาย หลาย หลายตัวเลขอยู่ แต่มันก็ ถ้าเราเทียบดูก็ไม่เท่าไหร่นะคะท่านผู้ชม เรายังมีวิธีนะคะ เดี๋ยวค้างตรงนี้ไปก่อนเนาะ เดี๋ยวอาจารย์ไปเช็คสูตร เขาเรียกอะไรคะ สูตรเยี่ยมเนาะ กับสูตร คู่ขวัญเอา สองสูตรนี้พอไหมคะสำหรับงวดนี้ หรือว่าจะให้อาจารย์วาง สิบเจ็ด สูตรไว้ตั้งหากอีกคลิปหนึ่ง ก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วกันเนาะ แต่เดี๋ยวอาจารย์จะเน้นคู่ขวัญนะคะ กับเยี่ยมมาวางให้ตรงนี้อีกรอบหนึ่ง เพื่อ เพื่อทำการคัดตัวเลขไหนที่มีคู่ขวัญกับเยี่ยมเราก็จะจัดไว้ อันไหนไม่มีก็จะตัดออกไปอีกรอบหนึ่งนะคะ อ่า สำหรับคลิปนี้เนาะ อาจารย์ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ